หลังให้ หลังแตก หก หกหนึ่ง หนึ่งหกค่ะเพิ่นให้มาจั่งสี่เด้อค่ะ แล้วก็เก้าหก หกเก้า ค่ะ แม่นางสามล้านเด้อค่ะ เจ๊นางสามล้าน เจ๊นางสามล้านค่ะ บาดนี้งวดนี้เพิ่นพร้อมปล่อยแล้วเด้อจ้ะ นี่ เขาเขาบนเขาล่างเนาะค่ะเนาะ เขาฮอดบนฮอดล่างงวดบางหันเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นโทรมาเมื่อตะกี้นี่เพิ่นบอกว่า ฟ้าวเอาเด้อว่าสั่น แม่ฟ้าวแม่สิไปธุระ ตอนแรกเพิ่นนัดเสียหน่อยว่า อ่ามื้อแลงค่ะเพิ่นเพิ่นนัดว่ามื้อแลง บาดนี้เพิ่นมาก่อนกำหนดค่ะท่านผู้ชม แม่นางสามล้านเดี๋ยวเสียหน่อยสิพาไปฟัง จากปากสดสดของแม่นางสามล้านนะคะ ค่ะ เขาเนาะค่ะ ก็ซ้ำว่าสองหางเนาะแตกบนแตกล่างเลยนะจ๊ะ อันนี้งวดนี้เด้อค่ะบัดนี้งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกแปดจะเขียนไว้ตรงนี้เด้อค่ะ หนึ่งพยหกแปด ให้มาหยังบาดนี้ เอาจ้ะไปฟังจากปากแม่นางเลย นะจ๊ะพร้อมกันเลยค่ะ ตั้งไว้แล้วดิแม่นี่เตรียมแล้วของเพราะว่าเว้ากับ เอฟ ซี ไว้ว่า ให้กดล่อกดพิมพ์ล่อไว้นะ
เออ เออเออแล้วสิแม่สิฟ้าวออกไปเฮ็ดร้านไหนมันแล้วมันทันมันที่หนึ่ง
ค่ะ โอ้สิเปิดร้านวันที่หนึ่ง
เออสิเปิดร้านมันที่หนึ่งให้มันทันเพราะว่ามันมาโจโดนบ่ได้เพราะว่าคันเด็กน้อยมาแล้วก็ต้องแยกกันไปอยู่คนละร้านแม่นบ่
ค่ะ
เออแล้วก็เลยสิฟ้าวออกให้เนี่ยแต่แม่เข้าฝันดีแต่เสี้ยนน้อยเมื่อคืนนี่น่ะ
โอ้ยฝันว่าจังใด
รถ เมื่อคืนแม่รถฝันว่า แม่ซื้อเลขตัวนี้ไว้ละ สองสามหกไว้น่ะ
ค่ะ
เออวันนี้แม่รถฝันฝันว่าผู้เฒ่าเอาของมาให้พะนะ
อืม
เอามาให้แม่อยู่ร้านนวดจะมาบ้านเลขที่ ร้านนวดเก้าห้าเด้
บ้านเลขที่เก้าห้า
เออบ้านเลขที่เก้าสิบห้า
ค่ะ
แต่ว่าตัววิ่งของแม่มันมีเก้าอยู่แต่ว่ามันบ่ติดหาของแม่น่ะ
ค่ะ
เออแล้วแม่รถฝันทั้งที่เมื่อคืนแม่เลยซื้อสองสามหก เป็นใบลอตเตอรี่นะมาไว้เนาะ
ค่ะ
เออแต่ตอนแรกเพิ่นว่าจะบ่ง่ายแต่ว่ามันบ่ได้สายด่วนเด้องวดนี้เซียนน้อยว่าเพิ่นไปญี่ปุ่นเด้อ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เออสิบอกสายธรรมดาล่ะมันยังเข้าก่อนแม่นบ่
ค่ะ
เออนั่นล่ะมื้อนี้แม่สิมาวางแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นถาเพิ่นคอยมันบ่เซียนน้อย
ค่ะทาว่าสันร้ายคือหยังนี่ตัวแม่
ถ้าบ่เออถ้าจะแม่นเจนางดีใจเนาะอันเอฟ
ค่ะ
ซี ยังเป็นห่วงอยู่แม่นบ่
ค่ะ
เออเจนางบ่สำบายเจนางผ่าตัดไส้ติ่งช่วงที่หายไปน่ะ
อืม ค่ะ
อืมเออทั้งยากน้ำล้านแบบนี้ก็ยากปินวี่อยู่
ค่ะ
เจ้าเอเอาหยังเขาเอามื้อนี้แม่สิมาวางแนวทางให้เด้อเซียนน้อยเด้อ
ค่ะ
เออเป็นสายธรรมดาบอกเพิ่น
ค่ะ สายธรรมดา
จ้ะ จ้ะสายธรรมดาวิ่งหกกับเก้า
เลยวิ่งหกกับเก้า
จะฟังทั้งหกมีสี่หกเจ็ดหก
เดี๋ยวเด้อหนูเขียนบ้านท่านดิ
จ้ะ
วิ่งหกกับเก้าจ้ะ
เออวิ่งหกกับเก้า
ค่ะ คันติดหก
จ้ะติดหกมีสี่หกเจ็ดหก
สี่หกกับเจ็ดหก
จ้ะมันนี่ฟังมันเก้ามีเก้าสองเก้าเจ็ด
เก้าสองโอ้ เป็นตะถือกอยู่ดอกงวดนี่
ถือนี่แม่ว่าแม่ถืออยู่ดิ
เก้าสอง เนาะฝันดีอยู่เนาะ
ฝันดีฝันดีว่าฝันมาผู้เฒ่าเงินมาให้เก้าเก้าสองเก้าเจ็ด
ค่ะ
วันนี้เลขสามตัวน่ะคือสองสามหก
สองสามหก
เวลามีหน่อยหางมันเสียเสียหน่อยมันไม่ได้หลายหางนี่ที่มันเป็นสี่หางคือหกกับเก้ามันตัวเดียวกันถ้าซื้อเก้าเจ็ดมันต้องไปซื้อเก้าหกเจ็ดหกนั่นมันบ่
ค่ะ ค่ะ
เออนั่นน่ะมันบ่ได้หลายหางแต่ว่าเลขสามตัวเสียหน่อยบอกเพิ่นตัดลิ้นเลยเด้อ
เลขสามตัวให้ตัดเล่นค่ะ
เออ
ตัวนี้
เออปัจเจียมันเข่าจะสามหกปัจเจียมันเข่าจะสองหกแม่นบ่
ค่ะ
เออแม่ก็บ่รู้คือกันเพราะเพิ่นให้มาจังไดแม่ก็ลงให้ เอฟ ซี จังซั่น
แมนค่ะ
แม่เล่นตัวใดแม่ก็ลงให้ เอฟ ซี นำกันบ่อยากให้เสียเงินเสียทองอยากให้ถือมีเงินกินเงินใช้แม่นบ่เสียน้อย
ค่ะ
เออแล้วส่วนตัวแม่น่ะแม่ก็เล่นแต่ว่าตัววิ่งน่ะมันบ่พลาดที่เสียน้อย
ตัววิ่งไม่พลาด
บ่พลาดจะเที่ยสิปีนึงเราบ่มาดูที่มันแม่บ่มาลงแม่ก็ได้ตลอดเด้เสียน้อย
ค่ะ
เออนั่นล่ะคันผู้ใดมาไปชอบก็นำไปจัดหาลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่เสียน้อย
ค่ะ
เออคันเพิ่นกันคัดกับเพิ่นพานเพราะว่าเป็นแนวทางอยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี แม่นบ่
ค่ะ
เออคนจะถามหาแม่หลายเวลาแม่เมียบ้านคือบ่ลง YouTube แหน่แม่นางเพิ่นว่ามัน
<laughs>
มันบ่สบายเสียน้อย
ค่ะ ธรรมดาแม่เนาะ
เออบัดนี้เออบัดนี้ก็เล่นว่าเอาไปบอกเสี้ยนลอยก็น่าที่มื้อนั้นแม่ไปบูชาเกียมาเนาะ
ค่ะ
เออวันนี้แม่ว่าเลยไปบูชาเกียมาเบ้ากับลูกฮักเป็นคู่น่ะ
ค่ะ
ไปบูชาเกียมาก็ดีดีที่อาจารย์ว่าซั่น
อืม
เพิ่นเลยว่าไปใจก็บ่บอกลูก <laughs> สิไปว่าอะไรอยู่บ้านดุงพุทธดอก
เออ
ก็เลยว่าไปสิถ้าแม่ไปพาไปว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นส่งไม้แม่แล้วแม่เอาอาบกับแม่เอาหน้าร้านก็ว่าแขกพอได้อยู่ดิ
ค่ะ เอาบาทนี้
เออแต่ว่ามันหมอบ่ทันแม่เสียหน่อย
หมอหน่อยบ่แม่
หมอหน่อยจังว่าแม่เดี๋ยวแม่แต่งร้านไม่แม่จะได้ไปลง ยูทูบอยู่ว่าแม่เปิดอีกสาขาหนึ่งตรงตรงกันข้ามกับปั๊มปตทเลย
ค่ะ
เออตรงข้ามแล้วแต่ว่าสาขาหนึ่งมาทางซุ้มแพอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นละ
จ้า
เออมันมีสองสาขากันพี่น้องทั้งสีบุเรียงไปจากมานวดจากมาได้เลขกับเจนางกับมาเด้อร้านนวดแพร่ว่าเด้อ
ค่ะ เอาบาทนี้
สาขาสองอยู่หน้าปตทจ้ะกำลังตกแต่งเปิดที่หนึ่งที่สองนี่แหละจ้ะ
ค่ะสีบนเรื่องคือกันแมันบ่ค่ะ
เอาสิ ว่างไหนก็แต่เสียหน่อย
อยู่อ่าสาขาที่สองก็อยู่ในสีบุญเรื่องคือกัน
อยู่ในสีบุเรียงคือกัน อยู่หน้าปั๊มปตทเลี้ยวไปมันสิเห็นร้านนวดแพรวาโลดกันเอามาเนี่ยมันสิอยู่ทั้งขวามือ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิเห็นเลยอยู่ตรงกันข้ามกับปตทป้ายบักใหญ่นะเสียหน่อย
ค่ะ
เออนั่นแหละเขาก็ต้องเฮ็ดสองหม่องตอนแรกว่าสิไปอุดรมันไกลกันก็เลยเอานี่นะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ออกเงินดอกเสี้ยนน้อยผู้บ่าวล่ะออกให้น่ะ
เบ้ ยคือเจ๋งแท้เนาะบาทนี้
เองก็เงินผู้บ่าวออกมืออื่นเนี่ยเงินเจ้านายออกมืออื่นเนี่ย
โอ้ย
เออเพิ่นก็ได้เบอร์น้ำเสี้ยนน้อยล่ะได้ได้คบกับแม่เนี่ย
จ้าโอ้ย
เออ เออเพิ่นไปพิมพ์ไว้ผู้หญิงหน้าค้นหาเนี่ย
โอ้ <laughs>
เอาสุดท้ายนี่บ่มีหยังเด้อเสี้ยนน้อยบอกเพิ่นน่ะมันมันนี่แง่งปังปัง
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งแม่มันบ่ผิดดอกผู้ใดมีตัวใส่เก่าไปใส่รถจังไงก็ถือบ่บุญกะล่างเสี้ยนน้อยเอ้ย
ค่ะ ไม่บนก็ล่างเลขวิ่งนี่ มาแน่นอน
เออบ่บุญกะล่างเออบางหันงวดนั้นยังเข้าจิตบนจิตล่างหูจ้ะ
ค่ะ
เอาเอาจังซั่นละเด้อเสี้ยนน้อยแม่สิออกไปล้านเกินเพิ่นโทรมานำแล้วสร้างแอร์น่ะ
ค่ะ
เอาสวัสดีจ้า
เอา ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่แม่มาแบ่งปันให้อีก
จ้าจ้าเทียนลอยจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ หลังจากที่ทุกคนรอคอยมาโดนเนาะค่ะหลายมือที่เสี้ยนหน่อยเบ้าไปให้ฟังน่ะเนาะ เลข เจ๊นางสามล้านงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างให้มาสองหาง ก็คือหกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เก้าหกหกเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะ ก็ถือว่า สองหางไปกับเป็นสี่หางเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นกันสัญญาไว้กับเสี้ยนหน่อยว่า จะปล่อยวันนี้ตอนเย็นๆว่าสั่นวันนี้เพิ่นรีบเนาะค่ะเพิ่นฟ้าวไปหาอ่า ทำธุระเรื่องร้าน การงานของเพิ่นนั่นละเพิ่นก็เลยว่าฟ้าวปล่อยซะว่าสั่นหาเทีย เอฟ ซี ถ่า เอฟ ซี ข้องเพิ่นวางสิเพิ่นก็เลยให้มาตามนี้เนาะค่ะ ให้วิ่งหกกับเก้าเด้อค่ะงวดนี้ เพิ่นว่าบ่พลาดจักงวดสำหรับเลขวิ่งของเจ๊นางสามล้านไผๆก็ฮู้เนาะค่ะแต่ก่อนเพิ่นก็เคยให้ ทั้งผุละทั้ง ทั้งอื่นช่องอื่นผุละแต่ว่าเซียนน้อยเพิ่งจะเอามาลงบ่บ่โดนเนาะค่ะ บาทนี้ชุดจับคู่ของเพิ่นเด้อค่ะ ก็มีแค่ สี่หกเจ็ดหกแล้วก็เก้าสองเก้าเจ็ดมีเท่านี้เด้อค่ะ ส่วนสามตัวอยู่หันก็คือสองสามหกนี่เป็นเลขฝันของคุณแม่เด้อค่ะ เลขฝัน เพิ่นก็เลยว่าตัดเลนนำเด้อหาเทียมันลอยมาออกทางนี้ว่าซั่นเพิ่นฝันดี ฝันดีดีฝันว่ามีคนเอาของมาให้หลังจากที่เพิ่น ไปเอาลอตเตอรี่มาไว้แล้วเนาะค่ะ เอาลอตเตอรี่มาไว้โอ้ยคือฝันดีแท้เนาะสิออกตัวใดเนาะว่าซั่นเนาะค่ะกับภายในนี่ละอยู่ในนี่ละตัวเลขก็ได้เพิ่นก็บ่สามารถบอกให้ได้เนาะว่าสิออกตัวใดเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็ว่าเลขอยู่ในนี่แหละ ออกแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ทุกทุกคน ขอให้โชคโชคมันมานๆเด้อค่ะ กับแนวทาง เจ๊นางสามล้านนะคะเพิ่งจะมาปล่อยอีกรอบนึงเด้อค่ะ หลังจากที่หายไปโดนเนาะค่ะ เอาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะผิดถือก็อย่าว่ากันเนาะเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางของเฮา หาเทียได้โชคได้หมานนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยกะ อำลาพาจากของตอนพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ